ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญเขย่าวงการเซรั่มกับ AuraBlue Double Vitamin C Serum Plus Hya ครั้งแรกในไทยกับการบรรจุวิตามินซี สอง ชนิด ไว้ในแคปซูลอนุภาคขนาดเล็ก เพื่อเสริมการทำงานของวิตามินซีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นวัตกรรมเนื้อเซรั่มแบบ Liquid Inverse Emulsion เนื้อสัมผัสเรียบเนียนไม่หนักผิว ครั้งแรกกับสารสกัดไฮยาเซเว่นมอบความชุ่มชื้นกับผิวทันทีเมื่อใช้ ผสานกับ Cross Link Hyaluronic Acid โครงสร้างตะข่ายอุ้มน้ำ ให้ผิวสัมผัสที่เรียบเนียน เสริมด้วยที่สุดแห่งสารสกัด Grapevine Extract ให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้น Brightening ให้ผิวขาวกระจ่างใส และ Aloe Vera Water มอบความชุ่มชื้นให้กับผิว และดูอ่อนเยาว์เหมาะกับทุกสภาพผิว ครั้งแรกในไทย ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ผิวสวย อย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน AuraBlue Double Vitamin C Serum Plus Hya เพราะผิวสวยไม่ใช่แค่กระจ่างใส